อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย นั่นงู เฮ้ย งูเข้าบ้านเหรอเนี่ย ออกไปเลยนะเจ้างู งั้นฉันจะตี
อุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย อุ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเลือดออกเฮ้ยงู งูออกมาแล้วเฮ้ย งูโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย พี่กรณ์เป็นไรโอ้ยงูกัด
อ้าวดีเจนะหนูนี่ลูกระวังดีเจ นี่มาอยู่กับน้องทางนี้นะมาเดี๋ยวยายไปหาม้าตีงูก่อนลูก ดูน้องไว้ก่อน
เฮ้ย อะไรอ่ะ มาม่าซอสกิมจิ หุยน่าสนใจจังเลย กดไปดูดีกว่า อ๋อ ทำแบบนี้นี่เอง หุยที่บ้านน่าจะมีมาม่าอยู่ แล้วกิมจิก็แช่อยู่ในตู้เย็น ไปทำดีกว่า ไหนกิมจิอยู่ไหน นี่ไง กิมจิอยู่นี่ โอเค จากนั้นก็หามาม่า แม่เก็บมาม่าไว้ไหนนะ อ๋อ นี่ไง มาม่าเต็มเลย อุ้ย มาม่าเต็มเลยอะ โอเค เอาไปทำดีกว่า คิดว่ามีของแค่นี้ไม่น่าจะพอ ต้องใส่อะไรเพิ่มดีระหว่างไส้กรอกกับไก่ ใส่อะไรดีอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรหรอกมั้ง คงเป็นแค่เสียงของนก มา หาวัตถุดิบ อยู่แถวนี้ไหมนะหรืออยู่ช่องฟรีซ แม่เอาเนื้อไก่ไว้ไหน เอ๊ะ ได้ยินเสียงนั้นอีกแล้ว มันอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย นั่นงู เฮ้ย งูเข้าบ้านเหรอเนี่ย เฮ้ย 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 ตายแล้ว งูเข้าบ้านทำยังไงดี ต้องเอาของมาตีมัน อ๋อ รู้แล้ว ไม้ถูพื้น ออกไปเลยนะ เฮ้ย เดี๋ยวฉันจะตีเลย นายออกไปเลยนะ ไม่งั้นฉันจะตี ออกไปเลยนะเจ้างู งั้นฉันจะตี
เสียงเอะอะอะไรอะดีเจ เจ เจ เฮ้ย เจทำอะไรเนี่ยลูก
ก็งูมันเข้าบ้านนะครับ
ไหนไหนงู
นี่ไป เฮ้ยมันเข้าบ้านครับผมต้องตีมัน
ไม่ได้นะเจ
ทำไมเหรอครับ
เขาบอกว่าห้ามตีงูให้ตายเด็ดขาดเลยนะ เดี๋ยวเลือดของมันเนี่ยจะส่งกลิ่นแล้วเดี๋ยวงูตัวอื่นเนี่ยมันจะตามมาลูก
โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
โอ้ยน่ากลัวจังเจเจเจอยู่นิ่งๆก่อน อยู่นิ่งๆก่อนแล้วค่อยเฟดออกมาลูกวางวางเร็วเร็วเร็ววางวางเฮ้ย ค่อยๆขยับมา ค่อยๆขยับมา
เฮ้ย เฮ้ย ไปเร็ว โอ้ย
แม่คิดออกแล้วเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเราโทรเรียกกู้ภัยให้มาจับงูดีกว่าเจ๊ ฮัลโหล กู้ภัยใช่ไหมคะ ตอนนี้รีบมาที่หมู่บ้านนี้ด่วนเลยค่ะ พอดีว่ามีงูเข้ามาในบ้านเลยค่ะ ช่วยมาจับงูให้หน่อยค่ะ
รีบมาเลยนะครับ
เดี๋ยวกู้ภัยมา โชคดีนะเนี่ยที่แม่ลงมาเห็นก่อนอ่ะ
ครับ
ไม่งั้นน่ะถ้าเจตีงูตัวนั้นตายอ่ะ มีหวังมันยกพวกกันมาอีกแน่เลยลูก
อุ้ย
ทุกคนคะจำไว้นะคะว่าเวลาที่มีงูเข้าบ้านเราเนี่ยห้ามตีงูให้ตายเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าเลือดของงูที่ตายเนี่ยมันจะส่งกลิ่นบางอย่างนะคะ ที่ทำให้งูตัวอื่นๆ ที่เป็นพวกเดียวกับมันนะคะ ตามมาอีกได้นะคะ เพราะฉะนั้นจำไว้เลยนะคะ อย่าตีงูเด็ดขาด
ใช
ให้โทรเรียกผู้ที่ชำนาญมาจับงูไปทิ้งนะคะ
่ ใช่ ด้วยความปรารถนาดีจากช่องคิดดีทีวี
คิดดีทีวี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะ
เอ้ย ใช่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้ยกลับถึงบ้านสักที อุ้ย ปวดท้องจังเลย ห้องน้ำข้างล่างมีใครอยู่บ้างไหมเนี่ย เข้าไปดูหน่อยดิ นี่เด็กๆ ห้องน้ำข้างล่างเนี่ยมีใครเข้าอยู่ไหมเนี่ย
ยังครับ
ยังเลยครับพี่กรณ์ยังไม่มีใครเข้าเลยนะห้องน้ำข้างล่างเนี่ย
เออ ปวดท้องไม่ไหวแล้วเนี่ย โอ้ย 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 โอ้ยไม่ไหวแล้วเนี่ยโอ้ย โอ้ย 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 อุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเลือดออกเฮ้ยงู งูออกมาแล้วเฮ้ย งูโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ย พี่กรณ์เป็นไร
โอ๊ยงูกัดพี่อะ งูเหลือมไปปิดประตูห้องน้ำก่อน โอ๊ยโชคดีที่เป็นงูเหลือมนะเนี่ยเฮ้ยถ้าเป็นงูมีพิษป่านนี้คงต้องไปโรงพยาบาลแล้วเนี่ยโอ๊ย โทรเรียกกู้ภัยพี่หน่อย
ไปนั่งไปนั่ง
โอ๊ยไปนั่งก่อนนั่ง โอ๊ย ฮัลโหลสวัสดีครับ กู้ภัยเลยครับ มีงูเหลือม อยู่ในห้องน้ำผมครับรีบมาจับเลยครับ โอเค ทุกคนจำไว้นะครับช่วงนี้หน้าฝนเวลาเข้าห้องน้ำเนี่ยให้ดูให้ดีด้วยครับว่ามีงูอยู่ในโถส้วมหรือเปล่าวิธีการก็คือตามข้อกรมาครับวิธีการต่อไปนี้นะครับเพื่อเช็คว่ามีงูอยู่หรือเปล่านะครับให้เรากดน้ำก่อน คือถ้างูอยู่เนี่ยมันก็จะเลื้อยลงมาถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยงูมันอาจจะมากับท่อหรือเข้ามาในห้องน้ำก็ได้นะครับด้วยความปรารถนาดีจากช่องคิดดีแฟมิลี่นะครับบ๊ายบาย
TikTok ก็ไม่มีอะไรน่าดูเลย มีแต่ข่าวเครียดๆทั้งนั้นใน TikTok
ไปวันนี้พ่อพาน้องดีเจกับน้องเจเคมาฝากยายนะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้พ่อต้องไปธุระในเมืองอ่ะยังไงฝากเล่นกับน้องด้วยนะ
ครับ
ไปพาน้องไปหวัดดียายก่อน แม่สวัสดีครับ เดี๋ยวผมฝากดีเจกับเจเคที่นี่หน่อยนะครับ
ได้ลูกได้จะไปไหนเหรอ
ไปธุระในเมืองครับ
มาเลยลูกมาพาน้องมาด้วยมาเลยมา
อย่าลืมเล่นกับน้องนะ โอเคไปก่อนครับ
มาน้องสวัสดีค่ะ มาน้องมาลูกมาเล่นกับยายนะเล่นโว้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  โว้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 เล่นกับยายก่อนเลยมาลูกมา มานี่มา อ้าว ดีเจ
ครับ
ได้เวลายายเข้าครัวแล้วลูกดูน้องดีๆนะลูกนะ เดี๋ยวทำกับข้าวเสร็จแล้วยายออกมาลูกนะเข้าก่อนนะเปิดเดี๋ยวไปร้านค้าซื้อไข่ให้ยายหน่อยนะลูกนะโอเคครับ ทำกับข้าวดีเจดูน้องด้วยนะลูกนะเดี๋ยวยายมาเดี๋ยวลูกยายเข้าครัว
มาเร็ว มาเร็ว น้องมาเร็ว มา ใครเป็น งั้นพี่เป็นนะ1 2 3น้องเป็นแล้ว น้องแถวนี้หมาเยอะจะตายมาเรามาเล่นหน้าบ้านยายดีกว่า ไป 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 น้องมาเล่นตรงนี้กันดีกว่าหมาเยอะ ชิวชิวหมาชิวชิวนี่มาแล้ว วันนี้ นี่กระโดด กระโดด
อ้าวอ้าวนี่เจ๊นะหนูนี่ลูกระวังพี่เจ๊ นี่มาอยู่กับน้องทางนี้นะมาเดี๋ยวยายไปหาม้าตีงูก่อนลูก
ครับ
ดูน้องไว้ก่อน โอ้ยตัวโตจังเลย หาไม้ตีงูอ้าว หายไปไหนเลื่อยไปไหนแล้ว โอ้ยหายใจคว่ำหมดดีนะที่ยายออกมาเจอลูก คราวหลังก็อย่าพาน้องมาเล่นที่อับๆอย่างนี้นะลูกนะที่ชื้นๆงูมันชอบอยู่ออกข่าวอยู่ในทีวีเจเห็นได้ยังอะลูกเด็กโดนงูฉกเห็นไหมอะลูก
ครับ
โอ้ยอันตรายจริง ๆ เลยคราวหลังงั้นอย่าพามาเล่นที่อย่างนี้นะลูกนะที่อับๆชื้นๆเห็นไหมมันเข้าไปอยู่ได้ใต้นั้นอะ งูมันชอบลูกที่เย็นๆชื้นๆอะดูแลอย่างนี้ไม่ได้นะลูกนะเล่นกันเหนื่อยแล้วไปอาบน้ำไปลูกไปเดี๋ยวยายอาบน้ำให้น้องด้วยเหมือนกันอาบน้ำนะลูกนะ โอ้ยเหงื่อทั้งนั้นเลยลูกโอ้ยใจหายใจคว่ำหมดเลย
อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งในช anel คิดดีทีวีกันด้วยนะครับเฮ้ย